โอเค สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีสร้างอสูรเหล็กไฟฟ้านะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับ คือตัวนี้นะครับผมที่ผมจะสร้างให้ดูว่ามันต้องสร้างยังไงนะ มีเห็นคอมเมนต์ว่าสร้างให้ดูเลยนะครับ ผมก็จะมาทำให้ดูนะครับผม โอเค ก่อนอื่นเราก็ต้องไปจับเสือดาวมาสองตัวนะครับผม จับเสือดาวมาสองตัวนะ แล้วก็หมาป่านะครับหมาป่าเยอะๆเลยนะ สอง สาม สี่ตัวก็ได้ เผื่อมันคราฟไม่ติดนะครับผม ถ้าคราฟไม่ติดเราก็ต้องมันก็แตกอ่ะ เราก็ต้องคราฟเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับ เสือสองตัวแล้วก็หมาป่าสามสี่ตัวห้าตัวก็ว่าไปนะครับผมถึงจะทำอสูรเหล็กไฟฟ้าได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะเริ่มวิเคราะห์ยีนเลยนะครับ นะครับมาเอาเสือมาใส่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็หมาป่าตัวหนึ่งนะ เราจะหาหัวหมาป่านะครับ แล้วก็หางหมาป่าอันนี้เลยสองตัวนี้นะครับ ผมที่ผมต้องการนะ ผมก็จะสุ่มก่อนนะ ผมจะยังไม่ได้ใช้น้ำยานะ จะลองดูสัก สามสี่ ครั้งถ้าไม่ได้ ผมก็จะใช้น้ำยาทดสอบให้ดูนะครับสำหรับคนที่ไม่มีงบแล้วก็สุ่มเรื่อยๆอะครับผม ไปเก็บหลอดฟ้ามาเยอะๆเลย แป๊บเดียวก็ได้ละตามห้องนะครับ โอเคนี่นะครับผม นี่ตัวนี้เลย อ่าเมื่อกี้เราก็ได้หัวหมาป่าแล้วนะ เหลือตัวนี้นะครับผม เหลือหางหมาป่าที่ผมยังไม่ได้นะ มันก็ต้องสุ่มต่อไปนะครับผม โอเค นี่ถ้าเราล็อกมันก็ล็อกได้นะ แต่เราต้องใช้ยาแดงนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะ ยังไม่ล็อกนะ เพราะว่ายังไม่ได้เติมตั้ง โอเค เดี๋ยวก็จะสุ่มไปเลย โอเค ตัวแรกนี่ก็ไม่ได้นะครับผม แล้วก็สุ่มไปเรื่อยๆนะ สุ่มไปเรื่อยๆ สุ่มตัวเดิมแหละ ก็ใส่ตัวเดิมนะครับ ก็ใส่ เสือกับหมาป่าเหมือนเดิม โอเค ยังไม่ได้ ตัวที่สองก็ยังไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวต้องการอีกแค่หางหมาป่านะ อีกอันเดียวก็พอละ ร้อนไง ผมร้อน เดี๋ยวผม ขอกดยานะครับ ขอกดยาแดงเลย เพราะสองสามรอบแล้ว ไม่ ไม่ออก ผมก็เลยลองดูเลย โอเค เดี๋ยวรอบนี้ก็จะใส่ยาดูนะครับ แล้วก็หมาป่าใส่เหมือนเดิมนะครับผม อ่า หมาป่าใส่เหมือนเดิม แล้วรอบนี้ผมก็จะใส่ยาแดงด้วยนะ มันจะล็อกไง ยินหางหมาป่า โอเค กดเลย นี่นะครับผม อ่า อ้าว ยังแตกอีกนะครับ ขนาดใส่ยาแดงนะครับ ก็แตกเหมือนเดิมนะ เอ๊ะอีกตัวไม่ได้แล้วก็ทำเหมือนเดิม เก็บมาเยอะๆเลยหมาป่า เย่ๆตอนนี้ได้แล้วนะครับผมตัวนี้นะ ยีน หางหมาป่า ตอนนี้เราก็ได้ละ ตอนนี้เราก็สามารถสร้าง อสูรเหล็กไฟฟ้าได้แล้วนะครับหนึ่งตัว เดี๋ยวต่อไปก็จะไปสร้างอสูรปีกให้ดูนะครับผม เพราะว่ามันต้องทำคู่กันนะสำหรับคนที่งบน้อย ถ้าขยันไปจับสัตว์มาทำผสมเอานะครับ แล้วก็หลอดฟ้าตามห้อง ตามบอทนะครับผมมันก็จะมี drop ให้นะ หาง่ายอยู่ อ่ะโอเคครับนี่ก็นี่รูปนี้เลยนะ ตอนนี้ก็ได้แล้ว สรุปง่ายๆคือเราต้องไปหาเสือดาวมาสองตัวนะครับผมเสือดาวสองตัว แล้วก็หมาป่า สามสี่ตัวก็ว่าไปนะ โอเค คลิปนี้ผมก็จะไม่กดอ่าไม่กดหลอดชมพูนะ เพราะผมไม่ได้ใช้ยังไม่กดนะครับผม สีเขียวนี่ก็คือหลอดสำเร็จนะครับผมก็ ใครมีเยอะก็ กดไปใครไม่มีก็สุ่มไปเลยครับ แตกไม่แตกอันนี้ก็แล้วแต่ดวงแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่ออีกตัวหนึ่งนะ อีกตัวหนึ่งผมก็จะทำน่าจะทำคลิปต่อกันนี่แหละ เพราะว่ามันเป็นคู่กันนะครับผมเดี๋ยวผมไปหาของก่อน โอเค เดี๋ยวผมไปหาของก่อนเดี๋ยวผมกลับมาทำต่อให้นะครับ